สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นาจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้านะคะ ส่วนลดพิเศษนะคะ สูงสุดถึง 70,000 บาทเลยนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ Smart Cab 2.4 นะคะ ตัว NT ปี 2020 นะคะ เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์สปีดนะคะ รถสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าโลโก้นะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ สไตล์ของหมูป่าเลยนะคะ ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ ไฟไม่เหลืองด้วยนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เราเพิ่งเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้านะคะ นี่บอกได้เลยว่าหล่อมากๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ตรงแก้มนะคะ คันนี้แต่งซุ้มคิ้วนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความหล่อกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นตัว Z Edition นะคะ 2.4 NT นะคะ มีบันไดขึ้นลงนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันต่อเลยนะคะสำหรับภายในของรถนะคะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกนะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 60,000 กิโลเท่านั้นนะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นทัชสกรีนนะคะ มีบลูทูธนะคะ มี Apple CarPlay ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ด้านหลังเป็นเบาะผู้โดยสารกว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับบริเวณห้องเครื่องนะคะของ Revo 2.4 ตัว NT คันนี้นะคะ ปี 2020 นะคะ รับประกันนะคะ รถสวยไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะ แผ่นเพจนะคะมอกนะคะ ทุกอย่างยังคงอยู่ในรูปปกติเลยนะคะสำหรับ Toyota REVO Smart Cab นะคะ Z Edition 2.4 เกียร์ธรรมดาตัว NT นะคะ ปี 2020 นะคะ ราคาเดิมนะคะอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ 459,000 บาทนะคะลดสูงสุดไปเลยนะคะ 40,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ 49,000 บาทผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ งวดละประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ออกรถ0 บาทจบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วยังมีโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้กับคุณลูกค้า 2 ปีหรือ 20,000 กิโลด้วยนะคะ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ล้างรถอบโอโซนขัดเคลือบสีให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ยื่นเอกสารง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ ส่งเอกสารเข้ามาให้นาตรวจสอบเบื้องต้นก่อนได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0818151357 นะคะ 0818151357 0814803351 นะคะ 0814803351 นะคะ ฝากช่อง Facebook นะคะของรถบ้านสมชายด้วยนะคะ รถมือ 2 รถบ้านสมชายมีนบุรีกทมนะคะ หรือว่าจะเป็น LINE แอดของรถบ้านสมชายนะคะ สามารถติดตามเราได้ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ และเดือนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะลดราคาจัดสนั่นลดโปรโมชั่นนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ สูงสุดถึง 70,000 บาทเลยนะคะ อย่าลืมเข้ามาซื้อรถกับรถบ้านสมชายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ